สวัสดีครับ คลิปนี้จะมี2เรื่อง ที่จะบอกพวกเรา นะครับ ผู้สูงอายุรายนี้ครับ เคยอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ รับเงิน ที่ศรีสะเกษและในปีงบประมาณ 64 รับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ของปีงบประมาณ 65 ไปรับที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่น ท่านสังเกตดูไหมครับ ว่าในระบบสารสนเทศ ถ้าเคยรับเงินอยู่3ที่ จะต้องมี3ที่อยู่ในนี้ครับ ต้องมี3ที่ แต่ มีแค่2ที่ อีกหนึ่งที่ครับอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ มันขึ้นว่าย้ายภูมิลำเนาข้อมูลพื้นที่ไม่ตรงกับปกครอง เรื่องที่1จะบอกท่านว่า กรณีผู้สูงอายุย้ายให้ทำเหมือนศรีสะเกษครับจำหน่ายย้ายที่อยู่ ห้ามลบออกโดยเด็ดขาดครับห้ามลบโดยเด็ดขาด กรณีผู้สูงอายุย้าย ให้จำหน่ายย้ายที่อยู่ครับห้ามลบเด็ดขาด ยกเว้น เขาย้ายกลับไปที่อบท.เดิมในจังหวัดศรีสะเกษ แบบนี้ท่านบันทึกไม่ได้ครับเพราะมันบอกว่า ข้อมูลซ้ำกับตำบลเราถ้าแบบนี้ลบและบันทึกเข้าไปใหม่ได้ครับ แต่ถ้าย้ายออกไปแล้วไม่ได้ย้ายกลับมาจำหน่ายย้ายอย่างเดียว ถ้าย้ายทั้งหมด10ที่มันก็จะโผล่มา10ที่แอดมินก็จะแจ้งมา ว่าเคยย้ายไปอยู่ที่ไหนประวัติการ ย้ายของเขา นะครับเคยไปลงทะเบียนที่ไหนมีสิทธิ์รับเงินงบไหน นะครับมันก็จะมีข้อมูลบอกในนี้ อันนี้คือเรื่องที่1คือห้ามลบออกนะครับ ยกเว้นเขาย้ายกลับเข้ามาที่เดิมของเรา ห้ามลบเลยครับให้จำหน่ายอย่างเดียว จำหน่ายย้ายครับ เรื่องที่2ที่จะบอกท่านก็คือ ผู้สูงอายุย้ายออกไปแล้ว เคสเนี้ย รับเงินอยู่ศรีสะเกษและย้ายมาบุรีรัมย์บุรีรัมย์จ่ายในปีงบประมาณ64ละแต่ปีงบประมาณ65จ่ายไม่ได้เพราะย้ายไปที่ จังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นก็ต้องจ่ายเงินย้อนครับตั้งแต่เดือนตุลา นะครับระบบก็บันทึกเข้าไปละตอนนี้ทั้ง2ปีงบประมาณ คำถามก็คือว่า แล้วตรงนี้ทำอย่างไร ไม่ต้องทำอะไรครับไม่ต้องไปกดยืนยันอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องไปกดยืนยันนะครับ แล้วถามว่าเฮ้ยแบบนี้มันโอนเงินมาให้เนี่ย ไม่โอนครับมันบอกอยู่แล้วว่าไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย เนื่องจากเหตุผลอะไรย้ายภูมิลำเนาข้อมูลพื้นที่ไม่ตรงกับกรมการปกครองเอาแล้วเดือน10ล่ะ ข้อมูลเดียวกันครับถ้าอยากรู้ก็ไปแก้จาก256411ตรงงวดที่จ่ายเป็น256410มันก็จะขึ้นเหตุผลเดียวกัน แต่ ที่มันขึ้นเดือน10และเดือน11นี้ มันจะขึ้นไปทุกเดือนนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าครับโอนเงินในเดือนธันวาคม2ยอดเนี้ย256410 256411ก็จะไปโผล่ด้วย มันจะโผล่อย่างนี้ไปถึงเดือนกันยายนครับ และในปีงบประมาณ66มันจะหายไป มีคนถามบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไงไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาเลย ถ้าไม่ให้โผล่ขึ้นมาเลยท่านจะต้องตรวจสอบว่า มีใครย้ายออกจากท่านในปีงบประมาณ64หรือไม่และจำหน่ายก่อน30กันยายน ยอดนี้จะไม่โผล่มาแต่ถ้าเกิดมันโผล่มาแล้วจะไม่ว่าจะเดือนเดียว2เดือนอะไรไม่รู้แหละมันจะโผล่มาหมดเลย ถ้าท่านเห็นว่าขึ้นว่าย้ายภูมิลำเนาข้อมูลพื้นที่ไม่ตรงกับกรมการปกครองยังไงท่านจ่ายไม่ได้แน่นอน ปล่อยมันครับมันจะโผล่ไป2เดือนอย่างเงี้ยตลอดและสิ่งที่สำคัญคืออย่าให้โผล่เดือนที่3นะครับ ท่านจะต้องไปจำหน่ายย้ายใน2565ย้อนหลังทันทีครับ และ2566ก็จะต้องจำหน่ายย้ายทันที ห้ามรอคนติดต่อกลับมาเพราะแบบนี้ย้ายแล้วครับหน้าที่ของท่าน นะครับ กรณีที่ผู้สูงอายุยังไม่ได้ย้ายออกเนี่ยท่านจะต้องกำชับให้เขาทราบถึงสิทธิ์กรณีย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่อื่นระหว่างปีงบประมาณท่านจะจ่ายแค่ เดือนกันยายนที่ท่านได้ประกาศรายชื่อไว้ หากมีความประสงค์จะรับเงินในปีงบประมาณถัดไปก็ต้องไปลงทะเบียนที่ใหม่ เพื่อที่ใหม่จะจ่ายเงินให้ในปีงบประมาณถัดไปจากปีที่ย้ายออก ก็คือปีงบประมาณ65เสร็จแล้ว ในเรื่องของ วันนี้ผู้สูงอายุย้ายออกไปละท่านทราบหรือยังคำตอบคือท่านต้องทราบตั้งแต่เดือน10แล้วครับว่าเขาย้ายออก เพราะท่านต้องตรวจในระบบ กรณีเขาย้ายออกเนี่ยท่าน พบหรือยังว่าเขาย้ายคำตอบคือพบแล้วในระบบ ดังนั้น ท่านก็ต้องปฏิบัติตามหนังสือสั่งการบอกว่ากรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพบว่า ผู้มีสิทธิ์แจ้งย้ายออกจากทะเบียนบ้านไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแจ้งผู้มีสิทธิ์รายนั้นไปลงทะเบียนที่ใหม่ ภายในปีงบประมาณเพื่อที่ใหม่จะแนะนำรายชื่อของเงินในปีงบประมาณถัดไป นะครับให้ที่ใหม่นะครับจ่ายเงินในปีงบประมาณถัดไปดังนั้นท่านจะต้องให้ ผู้มีสิทธิ์ไปลงทะเบียนที่ใหม่ภายในกำหนดเวลาที่เขากำหนดไว้ก็คือเดือนพฤศจิกายน เพื่อที่ใหม่จะได้นำรายชื่อของเงิน นะครับมาจ่ายให้เขา และ ถ้ายังติดต่อไม่ได้รู้ว่าเขาย้ายไปไหนจะรู้ได้ไงว่าเขาย้ายไปไหน1ก็ติดต่อทะเบียนอำเภอ2ติดต่อเจ้าบ้านเดิม ที่เขาสมุดทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านไปปรับอะ มันจะบอกว่าย้ายไปไหน เอาตัวนั้นมาดูครับเสร็จปุ๊บทำหนังสือแจ้งเจ้าตัว นะครับให้ไปลงทะเบียน2ทำหนังสือแจ้งอปทนั้นครับว่าให้ติดตามมาลงทะเบียน ภายในเดือนพฤศจิกายน หนังสือกำชับไปเลยครับว่าหากไม่มาลงทะเบียนภายใน30พฤศจิกายนจะถือว่าไม่มีความประสงค์จะขอรับเงินในปีงบประมาณ65จากอปทแห่งใหม่และเราจ่ายแค่กันยานั้นแล้วนะ ดังนั้น ตรงนี้มันจะโผล่ขึ้นไปทั้งปี นะครับไม่ต้องกังวล ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ